โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Slayer Tycoon นั่นเอง ซึ่งเป็น Grand Opening นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเกมแนวนี้เนี่ยก็จะเป็นแนว Tycoon นั่นเอง ซึ่งธีมเนี่ยก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับแนว Demon Slayer นั่นเองนะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะทุกคน โอเค อันนี้เราก็เข้ามาในหน้าตัวเกมนั่นเองนะ โอเค ตรงข้างบนทางด้านบนขวาเนี่ยจะเป็น Cash อันนี้ลูกศรมันปิดได้ใช่ไหม อันนี้ Robux สามารถซื้อในส่วนของชุดได้ ซื้อชุดได้มี game pass ต่างๆ นั่นเอง แล้วรู้สึกว่าเหมือนมีใครตามมาเลยนะ โอเค สามารถซื้อเงินได้ด้วย Robux นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราอ๋อมีหลายชุดด้วยทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอทำการนี่ก่อน จูก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ game pass มีเยอะ น่าจะเยอะอยู่ โอเคขอปิดก่อน อันนี้คือมีแสง สามารถกดให้มันเห็นแสงตรงนี้ได้เวลามืดใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแนว how to play เนาะ โอเค Control ก็จะมีระบบต่างๆ นั่นเองนะทุกคนแป๊บนึง อิชิบะตัวนี้ต้อง โดนสักป้าบนึง เฮ้ยยังไม่ทันได้เริ่มเลย ไอชิบะ โอ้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  ก็มาดีก็มาดี เราไม่อยากจูกันเราว่าเราไป teleport and available Tycoon ว่ะโอเค Tycoon เหมือนจะให้อ๋อสองคนเล่นด้วยกันได้นะ โอเคโหแล้วมันจะสำเร็จไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราขอลองเข้ามาอันแรกก่อนละกัน ไหนดูซิ เหมือนจะเข้ามาในหน้าเกมแล้วมันจะมีตู้ tycoon สองอันเนาะให้มีฝั่งเรากับฝั่งเพื่อนนั่นเอง เราอยู่ฝั่งสีฟ้าใช่ไหมเราก็ต้องกดตรงนี้ โอเค increase income ก็ต้องรอในส่วนของตังจากตรงนี้นั่นเองนะทุกคน ที่ปั๊มเงินอยู่ไหนวะอ๋อโอเคเดี๋ยวมันจะปั๊มเงินให้อัตโนมัติเนาะโอเค คือเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้2คนนั่นเองนะ แต่ตอนนี้คือเรามีอยู่แค่คนเดียวที่ประเด็น โอเค รับตังค์เรียบร้อย63 cash โอเค70 increase income 70 โอเคมา ต่อไปก็140 นั่นเองใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราก็รอตังค์นั่นเองนะ จังหวะนี้เราก็เดี๋ยวเราลองไปหาผู้คนลองฆ่ากันดูซิสำรวจ map ไปด้วยนั่นเองนะ map เนี่ยถือว่าใหญ่พอสมควรนะทุกคน ไหนดูซิมีน้ำตกด้วย ถือว่าออกแบบ map ได้สวยงามมากนะ โอเค มันไม่ได้เหมือนแบบแนว tycoon ที่แบบว่าวางไว้ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังจะเป็นแนวแบบว่ามีความกึ่งได้กลิ่นอาของ Demon Slayer นั่นเอง มา กด Q สามารถลงมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เป็นอะไรที่แจ๋วอยู่นะ โอเค ถ้าเรา <laughs> <laughs> เข้าไปไม่ได้ โอ้ my god มันเข้าไปไม่ได้อ่ะ โอ้โห ตายเลย โอเค มา เรามาทำการรับตังค์ก่อน โอเค increase income 140 เหมือนว่าถ้าเราพัฒนาอันนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนจะได้ เป็นในส่วนของวิหารหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรอะในเรื่อง Demon Slayer อะ มันเป็นเหมือนอาคารนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูซิ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยทุกคน เนี่ย ถ้าเราสร้างด้วยกันเนี่ย มันน่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนั้นนะ แต่เรามีแค่คนเดียวอะ ลองดูนะ ถ้าเราสร้างคนเดียวเนี่ย แล้วมันจะเป็นครึ่งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวเราค่อยลองมาดูกันเนาะ โอเค ไหนดูซิ ตอนนี้มีมันนี่เท่าไหร่ละอึ๊บ โอเค ไหนลองอันนี้รับก่อน โอเค increase income 280 increase income 560 รอตังค์สักครู่หนึ่งนะทุกคน โอ้ ตรงนี้ก็ต้องอัพด้วย house floor อันนี้เราต้องมาโอเค ถ้าเราจะอัพฐานเนี่ย ให้มันเป็นรูปเป็นร่างก็ต้องมาอัพตรงนี้นะคาตานะเซนเซ มีในส่วนของคาตานะด้วยเหรอ 5,000 เฮ้ย ถือว่าโอเคอยู่ ไหนดูซิ ตังถือว่าได้เร็วไหมก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรารอทางฝั่งของตังอีก นิดนึง โอเค 560เหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวเรารอสักประมาณนี้ โอเค อันนี้จะเป็นเหมือนที่ทำสร้างเงินรายได้ให้เรานะ เราต้องมาทำการอัปเกรดตรงนี้ก่อนนะทุกคน ใครที่เล่นเกมเนี่ยไทคูนจะรู้ดีว่าเราต้องทำการอัพในส่วนของค่าที่เราจะได้ตังค์ก่อนนั่นเองนะ เฮ้ย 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 มีเสียงรถไฟเหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะเราสามารถขึ้นรถไฟได้อะ จริงปะเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถไฟนะทุกคนได้ยินปะ ขอลองไปดูหน่อย คือเมื่อกี้เราเห็นเหมือนเป็นทางรถไฟเว้ยทุกคน เนี่ย อ๋อ เป็นสถานีรถไฟ เฮ้ย มีในส่วนของพลังด้วย อ๋อ มันเหมือนเป็นพวกแบบพวกมอนปีศาจอะทุกคน อ๋อ มันเป็นพวก อ๋อ มันมีที่สำหรับฆ่ามอนด้วยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรานั่งตรงชานชาลารอลั่น โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มีในส่วนของ skill ด้วยว่ะ ถือว่าเจ๋ง แต่เราไม่กล้าเข้าใกล้อะ เดี๋ยวเราตาย <laughs> เดี๋ยวเราตายก่อน มันมีในส่วนของ skill ด้วยทุกคน แจ๋วว่ะ แจ๋วว่ะ ถ้าเราฆ่าพวกปีศาจเนี่ย เราจะได้อะไรอะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ อุ๊ย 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 น่าจะเป็นพวกมอนตรงนี้คือที่อะไรเอ่ย ที่สู้กันเหรอ หรือว่าไม่ใช่มอนวะทุกคน อาจจะเป็นคนนั่นแหละ ใช่ไหม โอ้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 เฮ้ย อากาสะ อากาสะ โอเค เข้าใจแล้วว่ามันคือปีศาจ โอเค อากาสะไม่ใช่คนแล้วนะทุกคน อันนี้คือมอน เป็นมอนบอดอะ ถ้าเราปาเงี้ย โอ้ หลบได้ อากาสะ อากาสะ ใจเย็น ใจเย็น โอ้ มอนมีในส่วนของ skill ด้วยอ้าย โอ้ ถือว่าแรงพอสมควรเออ โอ้โอ้แรงมากแรงมาก เออ โอ้ shit เลือดแดงแล้ว เพื่อน เออ เฮ้ย ถือว่าระบบเกมนี้ดีอยู่นะ มันมีพวกมอนให้ฆ่าด้วยอ่ะ เออฆ่าแบบว่าเวลาเรารอตังอะไรอย่างงี้ปะหรือว่าถ้าเราฆ่าแล้วเราจะได้อะไรหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรารอเก็บตังค์อีก ถือว่าเกมนี้ถือว่าใช้ได้เลย ถือว่าใช้ได้เลย มีระบบเกมให้เล่นหลากหลายนะ มีทั้งฆ่ามอนแล้วก็กะ เมื่อกี้มาไม่ทันรถไฟอะสิ อยากรู้ว่ารถไฟมันจะให้อะไรหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูกัน อึ๊บ ไหนลองดูซิ ชึบ อ่ะ โอเค ไหนดูซิเราหยิบขวานมา ในส่วนของ skill ขวานมีอะไรบ้าง Q คือการทำอย่างนี้เนาะ E คือการปาใช่ไหม R ไม่มี F F ไม่มีเนาะ น่าจะมีแค่ skill E เนาะที่ทำการเคลื่อนขวานไปนั่นเองอุ๊ย อยากมาสู้กับเราเหรอเบคอน หรือว่าน่าจะสู้กับอากาศะหรือเปล่า อ๋อ มีสวมชุดด้วยสวมชุดยังไงอ่ะ skill กด มันใส่ชุดยังไงวะหรือว่าต้องมีชุดก่อน ขอลองกดมั่วๆไม่มีนะ เราจะต้องทำการอันนี้แล้วอู้แถวนี้มันเถื่อนจริงๆแถวนี้มันเถื่อนจริงๆอะไรกันเนี่ย เออ ในเกมแนวระบบ tycoon ถ้ามีอย่างนี้ก็ไม่น่าเบื่อนะจริงๆคือส่วนใหญ่เกมแนว tycoon เนี่ยมันจะน่าเบื่อตรงที่ว่าเราต้องรอตังค์แล้วก็แบบ ทำการฆ่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ อุ้ยแล้วมีหลากหลายสถานที่ด้วยนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเค เนี่ยมันมีพวกในส่วนของระบบ skill มันก็แนวคล้ายๆกับ Anime Tycoon ปะ แต่อันนี้ก็เป็นแนว Demon Slayer นั่นเอง Anime Tycoon มันรวมหลายๆตัวละครเนาะ แต่นี่จะเป็นแนวตีมดาบพิฆาตอสูรเลยนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราดูซิเขาสู้กันอะถ้าเราไปลัสเขาจะ <laughs> นางปิวไปไหนแล้ว What the fuck เกมนี้ก็ฮา อุ๊ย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 ถือว่าเจ็บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Holy มันมีระบบเลือดไหลไหมเนี่ยโอ้ โอเค เรารอดไหมอะ <laughs> โคตรน่ากลัวเลย แถวนี้มันเถื่อน แถวนี้มันเถื่อนของจริง เปิดไฟก่อน มองไม่ค่อยเห็น โอเค โห แถวนี้มันเถื่อนมากจริงๆทุกคน เกมแนว tycoon อย่างนี้ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลย แต่ว่านี่ก็ <laughs> เล่นคงไม่ไหวทุกคน แถมเล่นคนเดียวด้วยมันก็แบบว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่มาเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองก็ขอจบคลิปไปละกันสำหรับคลิปแนว Demon Slayer นั่นเองเป็นแนว tycoon สามารถมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะทุกคน โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆกับใครนั่นเอง สำหรับคลิปหน้าก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะไม่รู้จะอัดเกมอะไรนะทุกคน ไว้เจอกัน see you.